สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์สุขุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาวเนาะ สาวปูก็มาเลี้ยงงัวคือเก่านะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมงกว่าเนาะฝนตกมาอีกแล้วตกอีกรอบที่สองเนาะพี่น้องเอ้ยงัวก็จนบ่อยู่เนาะมีแต่แล่นลงมาเนาะ สาวปูมาแต่ไร่อ้อยเลยนะพี่น้อง มาเลี้ยงงัวผู้เดียวซ้ำสาวเตยก็บ่ได้มาเนาะ อันพ่อสาวเตยดำนาแล้วพ่อเพิ่นก็ไปเปลี่ยนเนาะพี่น้อง ส่วนสาวปูก็มาผู้เดียวเนาะ งัวก็บ่อยู่เนาะมีแต่ไปกับไปเนาะ ฝนตกแฮงน้ำจนไหลเนาะพี่น้องเอ้ย น้ำจนไหลดินไหลหญ้าเนาะ งัวเพอแป๊บเดียวก็บ่ได้เนาะ มันบ่มักตากฝนกับตากแดดงัวก็ได้ ถ้าฝนตกใส่มีแต่แล่น แดดก็ทนฝนก็สู้นะพี่น้องเอ้ยชั่วโมงนี้หั้นนะ ตอนดำนาฝนก็บ่ตกเนาะ บัดคนแล้วดำนาฝนจึงตกเนาะ งัวก็จักแล่นแต่ใส่มากระบกเลยฝนตกแบบนี้เนาะ เพิ่นกินหญ้าได้ เพิ่นหนาวติงัวเนาะกุดจูดกุดจอดอยู่ กดซากินหญ้าเลยเนาะ เมื่อนี่แฮงสิบ่ได้กินหญ้าแล้ว เมื่อนี่ก็ไล่เข้าคอกแล้วแหละเนาะ เปียกปอนเนาะมื้อนี้หั้นนะ สาวเตยโชคดีไปเนาะมื้อนี้บ่ได้มาเนาะพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกแฮงแฮงไอ้นี่เนาะเอาลิ้นก็มาเนาะเพิ่นมากับพ่อเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> เปียกเนาะ มาพ่อสาวเตยเนาะพี่น้องเพิ่นมาเลี้ยงแทนลูกสาวเพิ่นเนาะ น้ำมากก็บ่ได้มื้อเลย <laughs> น้ำมากในห้วยอดมื้อแล้วมื้อนี้เนาะ ฝนตกน้ำเต็มไร่เต็มคันเนาะโอ้ยเบิ่งแล้วไปตาอ่อนซ้อนเนาะ โอ้แนมไปทางหน้าเนาะพี่น้อง กินหญ้าตากฝนเนาะ มื้อนี้สงสัยสิบ่อิ่มหญ้าแล้วเนาะ ฝนรินเรื่อยๆนี่สปูอาจสิได้เมือเนาะ เพราะว่าน้ำในห้วยก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วเนาะ งัวนี่แฮ่งกระเต็กเนาะผูกไว้ฝนตกก็เอาบ่เอาไปเข้าไปเถียงเนาะพี่น้อง ผูกมันไว้เนาะตลอดปีตลอดชาติ ฝนแฮงๆขึ้นแฮงขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ย สุเพิ่นหนาวแล้ว หญ้าก็อยากกินหนาวก็หนาวเนาะ แต่อีตนงัวเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นหนาวติมานี่ตัวนี้ หนาวบ่ หนาวแล้วมื้ออื่นอย่ามานำเด้อ ฝนตกหอบที่สามมาอีกแล้ววันนี้เนาะ บ่ทนสิได้เมื่อเลยทุกคนเอ้ย ย่านน้ำมากในห้วยกับปานนั้นเนาะ น้ำหลายขนาดมันนี้เนาะ เสร็จบาดนี้ <laughs> มาไปรอดแล้วยังเหลือคนบัดนี้ ทุกคนเอ้ย รอผู้เจ้านี่ผู้เจ้าเฮงโตน้อยๆสำเนาะ เสร็จบาทนี่สิความได้ไรบาทนี่ ทุกคนปูกำลังขวามน้ำเนาะอุ้ยเพียงเพียงหัวเข่า อุ้ย คันมาสากว่านี้หับห้องว่า มาบ่ได้เนาะ อ้าว น้ำหลายอีหลีเนาะ ทางขึ้นก็เป็นตาสีพลาดเนาะ พาดติด น้ำตกบ่อนนี่เนาะ อันนี้แหละน้ำตกลงห้อง เอาละคลิปสปูมาฮอดนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีทุกคน